สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
การแสดงครั้งนี้ก็ต้องทำให้ดี ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
นี่คือคำสั่ง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิ แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วไว้ไม่ได้ แฟนคลับทุกท่าน ขอบคุณนะคะ
2,000 years later.
ปุ้มปุ้ย พาฉันไปด้วย ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ลองฟังเพลงนี้สิ แสงสว่างจงนำทาง
นี่คือคำสั่ง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว เพลงต่อไปก็ช่วยฟังกันเยอะๆนะ